ก็สวัสดีครับนะนักตกปลาทุกท่านครับผมวันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการถักสายหน้าหรือว่าสายช็อคลีดนะผมนี่ครับผม เพื่อใช้การตกปลาชะโดนะให้น้ามือใหม่ได้รับชมกันนะครับผมก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันว่าวิธีการทำวิธีการถักสายหน้าเพื่อใช้ตกปลาชะโดนี้เขาทำกันยังไงนะครับผมแบบนี้นะ นี่โอเคนะครับผมไปดูแล้วครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับผมให้เราตัดสายช็อคลีดออกมานะผมแบบนี้นะ ให้ได้ความยาวอยู่ที่ประมาณ1 วาของเรานะผมหรือว่าจะสั้นกว่ายาวกว่าก็ได้ครับแล้วแต่นาถนัดนะครับผมส่วนตัวผมที่จะมาสาธิตวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณความยาว1 วานะครับผมโอเคนะผม เมื่อเราตัดสายช็อคลีดออกมาแบบนี้แล้วนะผมให้เรานำกิ๊บนะฮะ มาสอดใส่นำสายช็อคลีดไปสอดใส่ที่กิ๊บนะฮะ นี่ครับผมกิ๊บที่เราใช้ก็มีหลากหลายยี่ห้อตามท้องตลาดนะครับนี่ สอดสาย ช็อคลีดเข้าไปในกิ๊บแบบนี้นี่ แบบนี้นะครับ แล้วให้เราทบครึ่งเข้าหากันครับทบปลายสายเข้าหากันให้มันได้กึ่งกลางให้มันได้ครึ่งหนึ่งนะฮะ นี่ครับทบมาแบบนี้ให้ได้ครึ่งหนึ่งเนี่ยให้ปลายสายเท่ากันนะครับผมปลายสายเท่ากันโอเคนะครับแบบนี้ฮะ แล้วก็ นะฮะ ดึงครับผม แล้วก็นำปลายสายอีกฝั่งหนึ่งนะฮะสอดเข้ากิ๊บอีกครั้งหนึ่งฮะ สอดเข้ากิ๊บแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้มันเป็นห่วงนะครับให้เป็นห่วงแบบนี้ นี่เป็นห่วงแบบนี้เห็นไหมครับคุณผู้ชม นี่ครับอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยว เป็นห่วงแบบนี้เป็นห่วงแบบนี้ นะครับให้เป็นห่วงแบบนี้แล้วก็ นำปลายสายเนี่ยฝั่งนี้นะครับผม พันนะครับสอด ลงมาด้านล่างนะฮะมันจะทำยากนิดนึงเพราะว่ามันจะดูยากนิดนึงนะครับเพราะว่าปลายสายมันยาวนะครับผม ให้เราจับมาอย่างนี้ ทบมาเป็นสองห่วงนี้ครับผมเห็นไหมครับเป็นสองห่วงแบบนี้ นี่สองห่วงนี้แล้วก็จับไว้ครับผมจับไว้ แล้วก็นำปลายสายเนี่ยสอด เข้าในรู ที่เป็นห่วงสองห่วงนะครับเมื่อกี้นี้ เนี่ยแล้วก็ดึงนะฮะ นี่ครับผม จะได้แบบนี้นะฮะแบบนี้แล้วก็ดึงครับผม ดึงให้มันรัดกับกิ๊บแน่นๆครับผม นะออกแรงดึงนิดนึงครับผมเดี๋ยวผมขอดึงก่อนนะครับ นี่ฮะ แล้วก็มือใช้มือดึง กระตุกนะฮะแต่งให้มัน สวยๆแล้วก็แน่นๆครับผมให้มันแน่นหนา จะได้ไม่ขาดเวลาตกปลานะครับ นะครับผมขอออกดึงนิดนึง ไม่ได้ดึงครับดึงแรงนะครับผม เนี่ยพอดึงเสร็จก็จะได้แบบนี้ นี่ครับแบบนี้ มันก็จะเป็นเงื่อนรัดที่รัดกับกิ๊บตกปลาเรานะครับผมแบบนี้นะฮะ พอเราได้แบบนี้เราก็จะถักครับผมเราก็จะทำการถัก สายช็อคลีดให้เป็นแบบนี้นะ โอเคครับผม เรามาเริ่มถักกันเลยครับ วิธีการถักนะฮะสายช็อคลีดมันจะมี2เส้นนะฮะจะมี2ฝั่ง ฝั่งละเท่าๆกันนะผมให้เราเลือกเอาฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นสายเมนอีกเส้นหนึ่งเป็นสายถักนะฮะ พอเราได้สายเมนแล้วนะฮะแล้วก็ใช้มือนี่พัน กับสายเมนไว้ให้ตึงๆนะ คือพูดง่ายๆเลยจับสายเมนให้ตึงไว้นะแล้วก็ค่อยถักนะผมวิธีการถักก็คือผมจะถักนะสลับไปสลับมาคือ บนแล้วก็ล่างล่างแล้วก็บนนะฮะโอเคนะผมหรือจะล่างบนล่างบนก็ได้นะเริ่มไปเลยครับ ผมจะเอาสายตัว ฝั่งถักลงด้านล่างสายเมนก่อนอย่างนี้ แล้วก็สอด เข้ามาอย่างนี้นี่ครับผมเห็นไหมฮะ นี่ครับผมแล้วก็ลูดครับผม ลูดเข้าไปปุ๊บ นี่แล้วก็ดึงแน่นๆเมื่อกี้ล่างแล้วก็บนครับผมทีนี้ก็บน บนนะฮะ ดึงมา โทษทีครับผมแล้วก็ลูดครับบน แล้วก็ล่างเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ล่าง บน ล่างนะ บนฮะ แล้วก็ล่างนะ นี่ครับผมแบบนี้นะ แบบนี้แล้วก็ลูดครับผม มันก็จะถักไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรียงตัวสวยงามครับเมื่อกี้ล่างนะฮะนี่ก็บนนะ ถามว่า สลับได้ไหม สลับได้ครับแต่ว่ามันจะไม่สวยนะครับนี่ บนแล้วก็ล่างนะทีนี้ ล่าง แล้วก็บนนะ ตอนเราดึงนี่สายมันให้ตึงๆนะครับ แล้วก็ล่างนะฮะ บนนะ นี่ครับผม แป๊บนึงครับครับผมแล้วก็ล่าง ขึ้นข้างบนนะครับ อึ๊บ สอดลงด้านล่างนะครับผม ขึ้นข้างบนนะ เสร็จแล้วก็ ลงด้านล่าง แล้วก็ดึงนะครับผมเราจะทำอย่างนี้นะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมเห็นไหมครับมันก็จะเรียงตัวเริ่มเรียงตัวแล้วนะฮะเห็นไหมฮะเริ่มเรียงตัวสวยงามแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวถักไปเรื่อยๆจนกว่าสายที่เราใช้ถักนี่จะหมดนะฮะโอเคนะครับ นี่ครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะประมาณนี้ผมจะเอา ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ปลดออกครับผมปลดออกจากสายห่วงที่ทำไว้ นะฮะ นี่ครับผม ถ้าเราที่ผมบอกครับ มีช่วงนี้ที่ผมทำสายเมนหย่อนมันก็จะงอตัวอย่างนี้นะงอตัวอย่างนี้ถามว่า ตีเหยื่อไปมันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ครับผมมันไม่ถึงกับว่าใช้ไม่ได้ครับแต่ว่ามันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> ไม่สวยเท่าไหร่นี่ครับตัวที่สวยๆคือจะเรียงตัวอย่างนี้นะฮะโอเคนะครับผม ทีนี้ เมื่อเราได้ขนาดที่เราต้องการแล้วความยาวที่เราต้องการแล้วนะ เราก็จะทำการเก็บปลายสายครับ โอเคนะครับผมวิธีการเก็บปลายสายก็คือนะ ผมจะใช้ ปลายสายที่ถักเนี่ยพันรอบสายเมนสัก2รอบนะฮะ1รอบ2รอบอย่างนี้ครับผมแล้วก็รูดครับผม รูดลงมาครับผม รูดลงมาเพื่อเป็นการเก็บปลายสายนะให้มันรัดตัวเข้ามา นี่นะฮะ ค่อยๆดึงมาครับผม นี่ครับผมนี่ฮะเห็นไหมครับมันก็จะรัดตัวอย่างนี้นี่นะฮะ ผมขอดึงก่อนนะครับผมออกแรงดึงแป๊บนึง จะใช้ฟันกัดช่วยก็ได้ครับผม หรือจะใช้ครีมดึงก็ได้ครับผมไม่มีครีม เอาน้ำใส่นิดนึงฮะสายจะได้รัดตัวอ่อนตัว นี่ครับผม เมื่อทำออกมาก็จะได้ลักษณะเช่นนี้ นะครับผมนี่อย่างนี้ครับผม น่าเห็นไหมเอ่ย นี่ครับผมสายมันอาจจะใสหน่อยนะฮะมันเข้ากับแสงไฟพอดีมองไม่เห็นนะฮะ เมื่อเราเสร็จแล้วเราก็จะตัดนะผม จะตัดชิดเลยก็ได้หรือจะตัดทิ้งไว้ มี นิดนึงก็ได้ผมแบบนี้ นี่ครับผม นี่ครับผม ก็จะได้สายที่เรียงตัวสวยงามนะอาจจะมีโค้งนิดหน่อยอย่างที่ผมบอกไม่เป็นไรครับผมนี่ฮะ นี่ครับมาดูอีกเส้นที่ผมถักไปครับผม นี่ฮะ เห็นไหมครับผมมันก็สวยงามอย่างนี้ ปลาชะโดเวลามันกัดโดนตรงนี้โอกาสที่มันจะขาดก็ ค่อนข้างจะมีน้อยนะผมถามว่าขาดไหมขาดเหมือนกันครับผมแต่ว่าก็ค่อนข้างจะมีน้อย ดีกว่าไม่ถักครับผมแข็งแรงกว่าอันนี้สาย60 ปอนด์นะฮะเมื่อเราถักขึ้นมาก็จะได้เส้นใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมโอเคนะครับ แล้วก็ใช้เหยื่อประเภทนี้นะครับผม เป็นเหยื่อเตะน้ำนะฮะเหยื่อที่ผมมาทำวันนี้ก็เป็นเหยื่อของค่าย Z เอ้ยนะฮะ Z เอ้ยไทยแลนด์นี่ครับผมแบบนี้นะฮะ พร้อมกับตัวเบ็ดที่ผมกรอบแล้วฮะเสร็จแล้วเราก็ค่อยเอาตัวเบ็ดใส่ เอากิ๊บใส่เต็มตัวเบ็ดนะฮะ นี่ครับผม นี่ครับกิ๊บก็จะแข็งๆหน่อยแล้วเราตีไปฮะ ปั๊บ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 นะตีน้ำเหยื่อหาง ขาเหยื่อตีน้ำปั๊บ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 ปลาชะโดได้ยิน จังหวะที่มันฮุบเหยื่อครับมันอาจจะกัดโดนช่วงนี้นะช่วงนี้นะช่วงนี้ช่วงนี้เนี่ยกัดโดนแน่นอนครับผม นี่ฮะ ช่วงนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์จะโดนเหมือนกันแต่ว่า น่าจะโดนช่วงนี้มากกว่านะผมส่วนความยาวก็แล้วแต่นะอาจจะเพิ่มความยาวสักคืบหนึ่งนะ มันคืบหนึ่งนะหรือว่า2คืบนะก็แล้วแต่นะผมแต่ว่า ครึ่งคืบนะหรือว่าคืบหนึ่งเนี่ยก็กำลังดีนะแต่เดี๋ยวนี้ผมถักให้นะดูจะได้ไม่เสียเวลาก็เลยเอาแบบสั้นให้ดู เอาสั้นๆให้ดูก่อนนะครับผมโอเคครับผม ถ้าผมพูดผิดพูดถูกพูดไม่ชัดเจนตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้ามีข้อสงสัยยังไงก็สอบถาม คอมเมนต์สอบถามมาใต้คลิปนะฮะผมจะอธิบายให้ฟังอีกที่หนึ่งนะครับผมโอเคครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับนะที่เข้ามารับชมนะครับก็สามารถเลือกชมคลิปของผมเพิ่มเติมได้ในช่องของผมนะฮะมีคลิป DIY มีคลิปการถักสายหน้ามีคลิปการตกปลาสลิดนะรวมถึงการต่อสายช็อคลีด นะต่างๆไว้อีกมากมายนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็เป็นอีก คลิปหนึ่งที่ผมทำไว้นะครับก็คือที่ใส่คลิปที่ใส่ลูกหมุนหรือว่าที่ใส่ตัวเบ็ดนะครับทำจากฝา ขวดน้ำนะครับทำจากขวดน้ำนี่ครับผมก็เข้าไปดู ได้ใน channel ของผมนะครับผมโอเคนะฮะ สำหรับ EP นี้นะฮะคงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ